Hello everyone, welcome you guys to Eng-Ga-Blue E P two คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกันต้องขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่ให้คอมเมนต์มาในคลิปแรกนะคะ สามารถติดตามได้ต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ที่ คลิปนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาเรียนกันน่าจะเห็นจากต้นคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่ในนี้นั่นเอง น่าจะเคยได้ยินคำว่าตู้เสื้อผ้าที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่สองคำนะคะ คำแรกก็คือ wardrobe คำที่สองก็คือ closet แล้วอะไรมันถูกอะไรมันผิดกันแน่ จริงๆแล้วนะคะ ไม่มีคำไหนถูกและคำไหนผิดนะคะ คำว่า wardrobe เป็นภาษาอังกฤษแบบ British แล้วก็คำว่า closet เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันค่ะ เวลาที่นักเรียนเข้าไปซื้อของออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เป็นของต่างประเทศเนี่ย สงสัยกันไหมคะว่า ในร้านเสื้อผ้าเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คำว่า shirt คำว่า trousers คำว่า skirt หรือคำว่า dress นะคะ มันยังมีชนิดเสื้อผ้าที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วอะไรเรียกว่าอะไรล่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันค่ะ ชนิดแรกก็คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า t-shirt ค่ะ โดยแบบคอกลมเราจะเรียกย่อยไปอีกว่า crew neck นะคะ ตัวนี้เรียกว่า polo shirt ค่ะ ที่มาก็ตามชื่อเลยนะคะ ในอดีตเขาดัดแปลงไว้สำหรับนักกีฬาโปโลค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่า long sleeve t-shirt ค่ะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเสื้อแขนยาวค่ะ มาถึงชนิดนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกเขาว่า shirt นะคะ ก็จะมีปกมีกระดุมผาหน้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือชุด dress นะคะ น่าจะรู้จักกันทุกเพศทุกวัยเนาะ ส่วน สาม ตัวต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่า blouse ค่ะ blouse ก็คือเสื้อส่วนบนของคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า peplum blouse ค่ะ peplum blouse ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อผู้หญิงที่จับจีบบริเวณช่วงเอวและสะโพก ช่วยพรางหุ่นสาวๆได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่สูทนะคะ เราเรียกว่า blazer ค่ะ โดย blazer จะมีลักษณะคล้ายๆสูทแต่เป็นทางการน้อยกว่า แยกกันง่ายค่ะ เพราะว่าสูทจะต้องใส่คู่กับกางเกงหรือกระโปรง ที่ตัดจากผ้าสีเดียวกันชนิดเดียวกันเท่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เราเรียกว่า sport clothes หรือ sport jacket นะคะ ก็จะเป็นทางการน้อยที่สุดเลยค่ะ เอาไว้ใส่แบบเก๋ๆ sport sport นะคะ กันบ้างคะเด็กๆสำหรับ อี พี นี้หวังว่าเด็กๆจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการช้อปปิ้งออนไลน์เลือกเสื้อผ้าได้ถูกใจเด็กๆแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเหนื่อยมากเลยตะกี้ อี พี หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรติดตามกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย.